ครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนครูบาอาจารย์ ที่ มีกรณีเกี่ยวกับหนี้สิน ผมเองในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแก้ไขปัญหาหนี้สินครู แล้วก็ปฏิรูปการศึกษา ในด้านการศึกษาของประเทศ คณะกรรมาธิการของเราได้พิจารณาเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูจบแล้ว แล้วก็ผ่านการรับรองของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว ซึ่งรับรองรายงานการประชุม ขณะนี้แนวทางการแก้ไขปัญหาที่เราทำก็คือว่าให้ทาง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศ ได้ร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยการสนับสนุนของรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็นำไปปฏิบัติ เพื่อนำเงินส่วนหนึ่งหรือกองทุนส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือหนี้สินครู ในการแก้ปัญหา ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
นโยบายอย่างนี้เนี่ยจะมีการดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
นโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่คณะกรรมาธิการวิสามัญเราได้พิจารณาไปแล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็จะนำไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครูทั่วประเทศ โดยใช้สหกรณ์เป็นฐาน ในการดำเนินการ ซึ่งมีระบบมีขั้นตอน และฐานที่ทำของสหกรณ์นครราชสีมาเป็นสหกรณ์ที่ได้เริ่มแรก แล้วดำเนินการอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็แก้ไขปัญหาได้หลายจุดครับ
เงินที่จะให้มาช่วยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดเงินจากรัฐบาลที่อนุมัติมาจากกระทรวงการคลังหรือว่าจะเป็นหน่วยงานอื่นๆธนาคาร ที่ทั่วไปที่ให้มา
ก็เงินที่จะใช้มาเป็นเม็ดเงินหลักก็คือเงินจากรัฐบาลของกระทรวงการคลังเป็นหลัก นอกจากนั้นเราก็จะขอความร่วมมือจากทางธนาคารโดยเฉพาะธนาคารออมสินซึ่งครูเรามีลูกหนี้อยู่มากมาย ดังนั้นก็จะมีส่วนเหล่านี้แหละครับที่จะมาช่วยบรรเทาให้กับครูบาอาจารย์ทั้งประเทศครับ
เรามีการพูดคุยกับธนาคารนี่คุยกันยากไหมในเรื่องการที่จะไป ใช้หนี้ให้กับบรรดาครูที่เป็นหนี้อยู่แล้วเนี่ย
คือในเรื่องของธนาคารที่เราประสานงานติดต่อไปก็คือเรื่องของออมสิน เราก็มีปัญหาติดขัดอยู่เล็กน้อย เนื่องจากว่าออมสินเองก็มีลูกหนี้ชั้นดี และมีลูกหนี้เสีย ดังนั้นส่วนมากสหกรณ์ที่จะโยนมาให้เราก็เป็นลูกหนี้เสีย แต่เราก็อยากจะคุยกับทางสหกรณ์ คุยกับทางออมสินว่าทั้งดีและเสียเนี่ยก็ควรจะถัวเฉลี่ยกัน มันจึงจะไปกันได้ดังนั้นธนาคารที่เราพูดคุยกันออมสินเป็นธนาคารแรกเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ดีครับ ธนาคารออมสินก็ในฐานะที่เราเป็นกรรมาธิการแล้วก็นำเสนอข้อมูลไปยังสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรก็รับหลักการที่คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณากันแล้ว แล้วก็ส่งให้รัฐบาลเพื่อเป็นแนวปฏิบัติ ผมว่า รัฐบาลไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลรักษาการหรือรัฐบาลหน้าก็คงจะหยิบแนวทางนี้นะครับที่สหกรณ์ทั้งที่เป็นหนี้ไม่เป็นหนี้รัฐบาลก็พยายามดูแลช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนข้าราชการครูทั้งประเทศ ที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหลายไม่ว่าจะเจอเรื่องของคดีไปแล้วหรืออยู่ในระหว่างดำเนินการหรือยังไม่ถูกดำเนินการทางรัฐบาลก็จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลโดยประสานงานร่วมมือกันระหว่างสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ทั่วประเทศกับธนาคารออมสินเพื่อบรรเทาเบาบางให้กับครูบาอาจารย์ก็ขอให้ครูบาอาจารย์มั่นใจว่า จะพยายามแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้เบาบางลงและจะไม่ทำให้ครูเสียขวัญและกำลังใจทั้งประเทศครับ
สถานะของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกสภาเนี่ย ถ้าหากว่าเข้าไปเป็นสมาชิกสภาจะสามารถดำเนินการตรงนี้ได้คล่องตัวกว่านี้ไหม
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมคิดตลอดเวลาถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มันจะหยิบเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับครูมาโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูประการแรกแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซึ่งหลายมาตราที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้เราไม่เห็นด้วยเราจะมีการแก้ไขแต่คาดว่าพรบฉบับนี้ไม่น่าจะผ่านสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ก็รอโอกาสที่ผมได้มีโอกาสเป็นผู้แทนราษฎรจะทำได้คล่องขึ้นและประสานงานเพื่อครูบาอาจารย์ทั้งประเทศครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับ